ผู้เพิ่นเก่งก็ได้หลายกว่านี้บ่ครับ
โอ้ ได้หลายเลย เป็นหัวไทยนั่นมาเมื่อวานนี่
ฮอด 200 อยู่บ่ครับ
เข้านั้นผู้เดียวเราได้ 260
260 มัด ปา โอ้ เบิ่งผู้ครับ เลี้ยงสับลาบอยู่เด้อครับนี่ ตัดหลายได้หลายเนาะครับเนาะ <laughs> ตัดน้อยได้น้อย มาเช้าก็ได้หลายแน่ มาสายก็ได้น้อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ มื้อหนึ่งเพิ่นตัดได้จักมัดน้อ เดี๋ยว
มื้อนี้ผมก็อยู่ที่แปลงอ้อยนะครับ อันนี้อ้อย อันนี้อ้อยหยังนะยิว อ้อยส่งโรงงานบ่ ฮะ อ้อยพันธุ์ อ๋อ เอาไปเฮ็ดพันธุ์ ที่เขาตัดขายส่งโรงงานหะบ่ อ๋อ อันนี้เพิ่นมารับจ้างตัดอ้อยนะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้นี่ก็คือ มัดละ 3 บาทเด้อครับนี่ มัดละ 3 บาท โอ้ กำลังตัดคักขนาดเลยเนาะครับเนาะ
โอ้ย เฮ็ดแต่เหตุการณ์มันก็ชัวร์หั่นล่ะ
อ๋อ
เหตุการณ์
ได้จักมัดแล้วครับมื้อนี้
นี่หาก็ได้ 130
130 สิเอาจักมัดมื้อนี้
ว่าจะเอา 150 นี่แหละ
150 เนาะ มัดละ 3 บาทกะ 150 กะ 450 เนาะ โอ้ ตัดตั้งแต่จักโมงครับ
6 โมงแล้ว
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
โอ้ แต่เอามาเช้าก็สิได้หลาย แต่
แต่ช่วงมา 7 โมงนี่กะ ยังมานก็ได้อยู่ 120
อ๋อ ถ้ามาสายก็ได้น้อยนะครับ มาเช้าได้หลาย มาสายได้น้อย
แต่ผู้เพิ่นเก่งก็บ่เว้าได้หรอก
ผู้เพิ่นเก่งก็ได้หลายกว่านี้บ่ครับ
โอ้ ได้หลายเลย เป็นหัวไทยนั่นมาเมื่อวานนี่
ฮอด 200 อยู่บ่ครับ
เข้านั้นผู้เดียวเราได้ 260
260 มัด ปา ได้เท่าใดเงิน เป็นเงินเท่าใด
60 ก็ 50 ก็ 150 180 180 มันก็ตกไป
780 บ่
780
ประมาณ 780 เนาะครับเนาะ ถ้าคนที่เพิ่นตัดเก่งๆ ตัดได้เร็วๆ ก็ได้มื้อละ 700 พู้นได้เนาะ โอ้ แต่เฮานี่ตัดได้ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
ธรรมดาก็มื้อละ 400-500
ธรรมดานี่ก็อยู่
400 มื้อนี้สิเอา 450
450
โอ้ อันนี้คือมาตั้งแต่ 6 โมงนะครับนี่
6 โมง
6 โมงกลับจักโมงนะครับ
3 โมง 4 โมงนี่นะ
อ๋อ 3 โมง 3 โมงเฮาก็กลับเนาะครับเนาะ
ประมาณ 4 โมงครับ
4 โมง โอ้ ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เฮามีให้ตัดเรื่อยๆ หรอวะครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มีแน่อยู่
อ๋อ เพราะว่าช่วงตัดอ้อยเนาะครับเนาะ
ช่วงเขาปลูก
ช่วงเขาปลูก
เขาจะปลูกในเดือนตุลา
อ๋อ ส่วนมากเขาจะตัดอ้อยที่ไปปลูกแม่นบ่ครับ
ตัดอ้อยไปปลูกอันนี้นะ ถ้าเข้าโรงงานเฮาคือประมาณเดือนพฤศจิก
ถ้าเข้า
ไปพุ้นแหละ
ถ้าเข้าโรงงานเฮาก็ได้มาตัดอีก
ถ้าเฮา แล้วแต่อัน
แล้วแต่เถ้าแก่ แล้วแต่
ผู้ที่จ้างเฮานะ
อ๋อ บางคนก็ใช้รถแม่นบ่
บางคนเขาก็ใช้รถ คันเตือนได้เขาบ่ใช้รถ เขาก็ใช้คน เขาก็ได้ไปตัดนี่นะ อยู่แถวบ้านรถเขาเองนะ
ก็แปลงอ้อยก็หลายเติบเนาะแถวบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ โอ้ เบิ่งผู้ครับ เลี้ยงสับลาบอยู่เด้อครับนี่ ตัดหลายได้หลายเนาะครับเนาะ <laughs> ตัดน้อยได้น้อย มาเช้าก็ได้หลายแน่ มาสายก็ได้น้อย อ้อยเพิ่นอันนี้ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับเนาะ
อันนี้อ้อยพันธุ์
คัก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 
พันธุ์ คือปีนี้ปีหน้าก็ได้ตัดแหละ ตัดขายเข้าโรงงานแหละ
เพิ่นขายแพงกว่าเข้าโรงงานนิดนึงเนาะครับเนาะ
อันนี้บ่รู้เพิ่นขายอ้อย เอาไปเฮ็ดอ้อยพันธุ์อ้อยปลูกนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นขายตันเท่าไหร่บ่นี่
เจ้เพิ่นว่าขายตันละ 1,900 แม่นบ่
บ่รู้คือกัน
ตายตันละ 1,900
มันก็แล้วแต่
ถ้าเข้าโรงงานขายเท่าใด อ๋อ เข้าโรงงานตันละ 1,300
เพราะว่าเข้าโรงงานเนี่ยมันจะมีอ้อยสดแล้วก็อ้อยเผา
ครับ ครับ
มันมีอ้อยสองอย่าง
ถ้าอ้อยสดมันจะได้ราคากว่าบ่
ราคากว่าอ้อยเขาเผา
อ๋อ อันนี้ที่ไปตัดมานี่ถือว่าสมบูรณ์อยู่บ่ครับ หรือแนวใด
ก็มันก็
ก็ยัง ก็ถือว่า
บางที่ก็อ้อยก็สมบูรณ์ บางที่ก็บ่สมบูรณ์ แล้วแต่อันเจ้ารักษาได้
อ๋อ ครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ หากบ่แม่นว่าสมบูรณ์
อันนี้มันเป็นตอสองแล้ว
ตอสอง อ๋อ ตอแรกง่ายกว่านี้เนาะ
ตอแรกอะ อายุที่คนรักษา
อยู่ที่คนดูแลอีกเนาะ
คือกัน ผู้รักษาดีกะ ตอสองตอสามนี่ก็ โอ้ สุดยอดคือกันนะ
<laughs>
ตามที่ผมไปตัดมานะ แถวบ้านเฮานี่ละ
เออ ครับ
แล้วก็ที่เขารักษาได้นี่ คือไปอ้อยเฒ่าแสงแล้ว
แล้วถ้าดูแลดีก็ได้ใหญ่เนาะ
ดูแลดีเลย เขาถึงหรือว่ารักษาได้ดีนะ
มันสิบ่ตัดยากกว่ากันบ่
ฮะ
มันสิบ่ตัดยากบ่ แต่มันงาม
มันก็บ่ถือว่างามอันสูงเกินภาคอื่นครับ ตัวนี้ก็ 4 เมตรกว่า ถ้ามันยังงานนั่นก็ 4 เมตรกว่า
ปกติมาจักคนครับนี่
มันเหลือน้อย เพิ่นเอา เพิ่นให้ตัดสองคน
อ๋อ ซุมื้อก็มาหลายกว่านี้เนาะ
เมื่อวานนี้เก้าคนเมื่อวานนี้เนาะ
นี่ครับ วิธีมัดเพิ่นก็ใช้ใบอ้อยมัดแบบนี้เลยเนาะ
แบบนี้เลย
มัดหัวท้ายนะครับ
การมัดนี่ก็หลายคนหลายฝีมือคือกันนะ แล้วแต่ใครถนัด
การมัดกับมัดบ่คือกันอีก
ผมนี่ผมสไตล์มัดแบบนี้ผม
เออ ครับ ครับ ครับ
บางคนนี่จะเกี่ยวๆ มาแล้วจะตัวนี้มากลับ
มาสอดอีก อ๋อ
เอาตัวนี้ใส่ติ่ง
เออ ครับ ครับ
แต่ของผมนี่ผมซ้อนตัวนี้
ซ้อน
ที่มาตรฐานดีกว่ากันเลย
มันสิแน่นกว่าเนาะ
จะลองดูนะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าตัวนี้อ้านี่คือตัวนี้มันจะไหลออก
โอ้ โอเคครับ ขอบคุณครับ ที่ให้ข้อมูลนะครับ